สวัสดีครับ พบกับผม Kasiti Panthanom นะครับ ผมจาก This Trainer Trip and Trick ค่ะในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการดีไซน์กันนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นเวิร์กช็อปในการออกแบบตัว ทู ดี Column Chart แบบ Picture Background ก็คือการใส่รูปเข้าไปเป็นพื้นหลังของตัว chart แบบ ทู ดี แบบลักษณะเป็น Full เต็มจอนะครับผมอ่าในลักษณะของแบบนี้นะครับ มันก็จะสไตล์ Info Infographics กันนิดหนึ่ง trick ตัวนี้นะครับผมใช้ได้ใน Microsoft Office ตัวหลักๆที่ทำ chart นะครับ แล้วก็จัดการรูปภาพนะครับ ก็หลักๆนะครับในหัวข้อนี้ผมจะสาธิตด้วยตัว Excel หรือ PowerPoint นะครับผมจริงๆก็อาจจะในเรื่องของ chart เนี่ยผมถนัดการทำบน Excel ครับ แล้วค่อยเอา Data ไปใส่บน PowerPoint ในการตกแต่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นลองมาดูเวิร์กช็อปครับในงานจัดทำนะครับอ่ะโอเคครับผมได้ทั้งคู่ครับ อันนี้เป็นไฟล์เสร็จแล้วครับ ผมจะลองทำใหม่นะครับ ผมเป็นขั้นตอน demo อ่าโอเคครับผมขึ้นมาอ่าอันนี้คือตัวข้อมูลดิบเลยนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ อ่ะอันดับแรกครับ ผมอาจจะขอปูพื้นนิดนึงครับ ปูพื้นตัว อ่า พื้นหลังนะครับอ่าลงสี ขึ้นมากันนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นตัว array ที่ผมจะทำ chart จากนั้นนะครับผมเริ่มสร้าง chart ก่อนนะครับ Data ที่ผมทำมาเป็นลักษณะเป็น progress ของลายผลิตครับ ผมว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ยังคงเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเก็บไว้แยก column กันนะครับ ซึ่งอ่าตัว remaining เนี่ยผมใส่สูตรครับ เท่ากับอ่าหนึ่งลบเซลล์นี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน format เป็นเปอร์เซ็นต์ไป อันนี้คือเรื่อง Data เนาะอ่าคราวนี้ลองมาดูการสร้างกราฟครับ อันดับแรกผมจะสร้างกราฟก่อนครับผม ผมก็เลือกเซลล์ครับผมอ่าเลือกช่วงข้อมูล จากนั้นไปที่แท็บ Insert ครับ แล้วก็เลือกชนิด chart ผมเลือกเป็น column chart ครับจิ้มแล้วก็เลือกเป็น ทู ดี column แบบ หนึ่งร้อย stack column นะครับ อยู่ใน insert นะครับ แล้วก็ตัว ทู ดี column chart แล้วก็เลือกเป็น หนึ่งร้อย stack column ครับ เพราะว่าที่เลือก chart ชนิดนี้เนี่ย เนื่องจากว่าความสูงมันจะเท่ากันหมด เพียงแต่ว่ามันจะมีเป็นแถบลักษณะเป็นอัตราส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ก็คือเป็น ร้อย คิดเป็นอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย stack ไปเลย อ่า ผมจึงเลือก chart ชนิดนี้ เข้ามา จากนั้น step ต่อไปครับผมจะขออนุญาต เริ่มจัดการนะครับ จัดการเรื่องขนาดของ chart เราเองครับ ผมอยากได้เท่าไหร่ จากนั้นนะครับ ผมแนะนำครับ คุณอาจจะลบ element ที่ไม่จำเป็นออกประกอบด้วย ผมอาจจะขออนุญาตคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ หรือคุณจะเมาส์จิ้ม element ที่ไม่ที่ไม่ใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น อ่า โอเค ที่ผมขอออกก็คือเรื่องของ chart title ครับผม grid line และก็ legend อ่าเอาออกนะครับ ส่วนแกนเนี่ย ผมอาจจะยังไม่ออกทั้งหมดครับ ผมอาจจะติ๊ก option ของแกนครับผม แล้วผมอาจจะเลือกเอา primary vertical ออกเอาเฉพาะแกนนอนออก เพราะแกนตั้งนี้ผมอาจจะทิ้งไว้ ให้โทษครับ แกน category ผมอาจจะทิ้งไว้นะครับ อ่า โอเค chart เราก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นผมปรับระยะห่างของ chart ให้มันมาติดกันครับผมอ่าเพราะว่ามันห่างเกินไปไม่สวย ผม right click ครับ หรือว่าคลิกขวาที่ตัวแท่ง เลือกคำสั่ง format data series จึ๊บอ่าแล้วก็ปรับค่า gap width ครับ ให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับผม โอเค gap width ตรงนี้ปรับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่าชาร์มก็จะมาติดกันครับผมอ่านี้ก็ไม่เหลือพื้นที่ว่างตัวแท่งนะครับอ่าคราวนี้จัดนิดนึงผมไป format ครับผม แล้วก็ปรับ shape outline ครับอ่าผมอาจจะขอเลือกสีเป็นสีเดียวกับ background ที่ผมเลือกไว้นะ เลือกเป็นสีเทานะครับ ก็อาจจะมี shape outline weight สักประมาณสองอ่าสอง point แล้วกันประมาณนี้ โอเคอ่าอันนี้คือมี shape outline นะครับ มีขอบนิดนึง แล้วแต่ครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทุกท่านไปจัดทีหลังได้นะครับอ่ะ step ต่อไป คุณจะเห็นว่ามันจะมีสีของข้อมูล สอง ชุดครับ ชุดแรกจะเป็นของตัว Data จริง Progress จริง ส่วนชุดที่เป็นสีส้มเนี่ยจะเป็นของ remaining ถูกไหมนะครับ หลักการคือผมจะขออนุญาตเปลี่ยนสีของข้อมูลชุดนี้นะครับ ชุดที่เป็น remaining นะครับ ให้เป็นสีเดียวกับ background คุณใช้ background สีอะไร คุณเปลี่ยน อย่างเช่น คลิกผมไปที่ format ครับผม chart to format เลือก shape fill เป็นสีเดียว background ไปเลย แบบนี้ครับ อ่า และ step ต่อไปผมขออนุญาตเอาสีพื้นหลังออกจาก area ของ chart ครับผม แล้วก็เอาเส้นขอบออกด้วย เพื่อให้มันเนียนๆกลืนไปกับพื้นหลังไปเลย โอเคนะครับ ผมก็อาจจะเมาส์คลิก ที่ตัวบล็อกขอบนอกสุดครับผม ไปที่แท็บ format เลือก shape fill เป็น no fill แล้วก็เลือก shape outline เป็น no outline อ่าแต่ area ที่เป็นชุด remaining นี้ต้องใส่สีนะครับ ใช้เป็น no fill ไม่ได้นะ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะ คนละอย่างนะครับ คือเลือกสีที่เป็นสีเดียวกับตัว background ไป ห้ามเลือก no fill นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะทำไม่ได้ โอเคครับ step นี้อ่าจากนั้นผมจะทำการเลือกซีรีส์ที่เป็นตัว Data นะครับของเรานะครับผมก็คือตัว Progress นะครับมาเมาส์คลิกตรงซีรีส์ที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ จากและไปที่ Format Data Series ซึ่งมันน่าจะเปิดอยู่ครับ แต่ถ้ามันไม่เปิดอยู่นะ ก็คลิกขวาเลือก Format Data Series นะครับ ไปที่ถังสีครับ หรือว่า Option การ fill ข้อมูลนะครับ ผมเลือกเป็น Solid Fill นะครับ แล้วผมก็เลือกสีจริง ๆ แล้วเนี่ยจะเลือกสีอะไรก็ได้นะครับอ่าผมอยากจะขออนุญาตลองเลือกเป็นสีดำไปก่อนนะ สีดำไปก่อนนะ แต่จุดเด่นของเทคนิคตัวนี้คือผมปรับค่า transparency ครับ ผมลองปรับ transparency ไปสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะลองเหลือไว้ก็ได้ครับ เหลือไว้สัก เก้าสิบอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ได้ อ่า สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน ให้มันเหลือแบบให้มองเห็นว่าเฮ้ยมันคือ area ของ chart ไว้ก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยว ตัวชุดซีรีส์ตรงเนี้ย เดี๋ยวตรงถังสีตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปปรับ transparency เป็นร้อยทีหลังก็ได้ แล้วแต่คุณนะครับอ่าแต่เคสนี้ผมปรับ transparency ให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะเป็นพื้นที่ตรงแท่งตรงนี้จะโปร่งแสง โอเคไหมอ่า คราวนี้เทคนิคสุดท้ายครับก็คือไปเอารูปมาใส่ครับอ่าเคสนี้ผมมีรูปภาพแล้วผมเตรียมรูปโรงงานมานะครับอ่าผมเตรียมรูปมา ผมก็จะไปเอารูปมาใส่ครับผมตามปกติเลยนะครับ ผมก็จะใน Excel เนี่ยก็จะไปที่แท็บ Insert นะครับ แต่ผมแนะนำให้เมาส์คลิกข้างนอก chart ก่อนนะครับเดี๋ยววัตถุมันจะใส่เข้าไปข้างใน นะครับอ่าแล้วก็เลือก Picture จากนั้นคุณก็ไปเอารูปมาใส่ใน ตัวหน้าแอปครับปึ๊บ อ่ารูปภาพผมใหญ่นิดนึง ผมปรับ ความสูงนิดนึงครับผมอ่าจากใกล้ๆกับตัว chart นะครับสักประมาณความสูงก็จะปรับเหลือ format ประมาณแปดเซนอ่าโอเค เริ่มดีขึ้น นะครับ จับรูปมาครับ จัดครับ คุณก็จัดคร่าวๆครับ ขยายรูปนิดนึง นะครับมาจากคร่าวๆนะครับ ให้มันมาทับตัว area ของ chart เกินไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดนะครับมาก็อาจจะเอาเน้นตัวเนื้อ รูปภาพเนี่ยปูเต็มเนื้อ chart ครับให้หมด นะครับ อ่า แล้วก็ right click ครับ ที่รูปเลือกคำสั่ง send to back จับรูปไปอยู่ข้างหลัง chart โอเค เรียบร้อยครับอ่าคุณก็น่าจะได้ตัวพื้นที่ของ chart แล้วครับ แล้วก็กะระยะครับ โอเค คุณอาจจะจัดตัวรูปแบบนะครับ สำหรับพื้นที่ส่วนเกินนะครับ ให้คุณไปที่ format picture แล้วก็ crop ซะ นะครับอ่า crop พื้นที่ส่วนเกินออกซะ นะครับปึบ แล้วก็ปึบอ่ามันจะมี area ขอบๆเทาๆอยู่ จัดเอานะครับ โอเค อันนี้ผมเผื่อไว้ข้างบนก็ได้ อ่าเมาส์คลิกข้างนอกเช็คดูความเรียบร้อย อ่าอันนี้ก็คือ การใส่รูปลงไปนะครับ สรุปแล้วมันมีรูปข้างหลังครับ แต่เนื้อตรงนี้ผมปรับ ตัวการลงสีนะครับอ่าจากนั้นผมกลับไปที่ format data series เลือกถังสี นะครับ แล้วก็ปรับค่า transparency ขึ้นเป็นร้อยเลยก็ได้ อันนี้คือถ้าเป็นร้อยนะ โอเค ส่วนปัญหาต่อจากนี้นะครับ ก็คือการถ้าเกิดคุณอยากจะจัดรูปใหม่ ปัญหาที่เกิดคือตอนนี้รูปภาพมันอยู่ข้างล่าง chart ใช่ป่ะ การเอาเมาส์คลิกที่รูปจะลำบาก ผมจึงแนะนำครับ ให้คุณไป คลิกที่ตัว chart ก่อนก็ได้ ไปที่ format ครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง selection pane ในการจัดรูปแบบ นะครับ selection pane มันจะเป็นเครื่องมือในการช่วยคุณในการเลือกวัตถุชิ้นล่างได้ นะครับ ผมเลือก selection pane จากนั้นผมเมาส์คลิก picture ครับ ตัว object ที่อยู่ด้านล่างก็คือ picture สาม ปึ้ง ถ้าผมอยากจะจัด area รูปผมก็สามารถคลิกที่รูปแล้วก็จัด ผมอาจจะไปที่ format แล้วก็ไปที่ color อาจจะลงสีนะครับ อาจจะทำสีมันทึมๆหน่อย โอเค เพื่อมันอยู่ในตัวรูปแบบของตัว chart ที่เราแสดง นะครับ แล้วก็สุดท้ายตัว chart ครับ ผมคลิก Data ใหม่อ่าอาจจะคลิกทั้งหมดทั้ง chart กดเครื่องหมายบวก เลือก Data Label ใส่ Data Label นิดนึงเผื่อจะได้ให้โชว์ตัว Data นะครับนะ Data Label ใส่ตรงไหนเอ่ย อาจจะเมาส์คลิกตรงอ่าชุดข้อมูลครับ แล้วก็เลือก Data Label ผมเลือก Inside End ครับ สวยดี ส่วนตัวผมชอบใช้เอาเมาส์คลิกที่ตัวชุดข้อมูลนะครับ แล้วก็ Data Label Inside End ครับอ่าแล้วก็จัด format ของตัวเลขเอานะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อย เห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคครับในการใส่ตัวรูปภาพลงไปเป็น background ของตัว chart หลักๆคือพื้นที่ chart series ตรงนี้มันโปร่งใสนะครับอ่าก็คือมีการจัดแบบถ้าเกิดเราไปเช็ค format data series เนี่ย ตรงนี้มันโปร่งใสนะครับ ผมจัดให้มันโปร่งใสไปนะครับค่า transparency ก็จะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่จัดไปนะครับ แล้วก็รูปภาพมาแปะทับส่วน area ที่อยู่ตรง remaining ต้องเป็นสีทึบเคลียร์ไหมอ่ามันต้องเป็นสีทึบนะครับ เพราะว่ามันจะได้ปิดเนื้อของรูปภาพได้นะครับ สุดท้ายคุณก็อาจจะ copy data ตัวนี้ไปแต่งต่อหรือไปนะลง presentation อย่าง PowerPoint ก็ได้ครับ ผมก็อาจจะขออนุญาต copy นะครับอ่าก็คืออาจจะถ้าเกิดจะเลือก Data นะครับใน Excel ก็อาจจะต้องไปเปิดผ่าน selection pane ครับ ไปที่ format เปิด selection pane ขึ้นมา แล้วเราก็กด Ctrl ค้างเลือกวัตถุ สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ค่อย copy ไปใส่ใน PowerPoint อ่า PowerPoint ผมจะขออนุญาตสร้างสไลด์ใหม่นะอ่าผมลองวางปุ๊บขึ้นมา เห็นไหมครับอ่าแต่ว่าการจัดใน PowerPoint ก็อาจจะต้องจัดหน่อยครับก็อาจจะต้องกดจัดข้อมูลหน่อยนะครับ เพื่อให้ข้อมูลมันขึ้น แต่ว่าพอจัดแล้วเนี่ยเราก็ต้องอาจจะเช็ค area รูปทีหลังก็เหมือนเดิมครับ ใน PowerPoint ก็ format selection pane หาคลิกตรงรูปข้างล่าง แล้วก็จัดรูปแบบไปนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับในการจัดข้อมูลนะครับถ้าเกินมาก็ crop เอา คือหลักๆฟีเจอร์นี้ก็อาจจะต้องอจัดกันนิดนึงนะครับ ตัวรูปแบบนะครับส่วนตัวอักษรก็ปรับเอา เพราะว่าการลงใน PowerPoint เหมือนเดิมครับประเด็นการลงบน PowerPoint เนี่ย คุณก็จะเจอประเด็นว่าตัว area ของตัววัตถุเนี่ย มันก็อาจจะแบบไม่เท่ากับตัว Excel นะครับเราก็ต้องมาจัดภายหลังครับ ก็อาจจะเป็นทริคก็เพิ่มเติมครับ แต่ว่าก็ใช้เวลาไม่นานครับในการจัดอ่านี่แหละครับก็คือ Designer Tip and Trick นะครับผมในวันนี้ก็เป็นไอเดียเก๋ๆครับเผื่อท่านใดจะลองไปทำเทคนิคนะครับกับตัว column chart ในการรันเป็นรูปภาพ background ดูนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ไฟล์ไว้ครับในตัว ยู อาร์ แอล ดาวน์โหลดที่ description นะครับผมเป็นไฟล์ตัวอย่างให้ท่านลองไปแกะดูนะครับ โอเคครับผมสำหรับ Designer Tip and Trick ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ